สำหรับแฟนๆ นะฮะเตรียมเฮกันได้เลยครับ เมื่อหนุ่มยอร์ชยงศิลป์หรือที่หลายๆ คนนั้นรู้จักหนุ่มคนนี้ในบทของวันเฉลิมนั่นนะครับกำลังมีข่าวดีฮะเพราะล่าสุดเนี่ยหนุ่มยอร์ชนั้นถูกเปิดตัวในฐานะศิลปิน ภายใต้สังกัด GridEntertainment ซึ่งค่ายนี้เนี่ยอยู่ในเครือของ หนึ่ง สาม หนึ่ง Label ค่ายของฮันบินเจ้าของเพลงฮิตอย่าง บี จี บี จี นั่นเองครับ โดยยอร์ชครับเป็นสมาชิกคนแรกของบอยกรุ๊ปของค่าย ซึ่งมี plan จะเดบิวต์ในช่วงครึ่งปีหลังในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ฮะ เอาเป็นว่าแฟนๆ นั้นรอติดตามกันได้เลยครับ แต่วันนี้เนี่ยคมบันเทิงของเราขอพาไปส่องผลงานกันสักหน่อยครับ กับผลงานแรกที่หลายคนนั้นจำกันได้กับละครเรื่องทองเนื้อเก้าครับในบทวันเฉลิม ลูกชายของลำยองนั่นเองฮะ ที่มีมานะอดทนกตัญญูน่าเอ็นดูจนเป็นที่รักของคนดูทั่วบ้านทั่วเมืองกันเลยทีเดียว รวมถึงเรื่องของพราวมุกฮะที่รับบทเป็นชลันทรพระเอกวัยเด็กนั่นเองครับ และนอกจากผลงานการแสดงแล้วนะฮะเมื่อไม่นานมานี้หนุ่มยอร์ชยงศิลป์นั้นได้ปรากฏตัวใน Trainee A หรือกลุ่มเด็กฝึกหัดที่ก่อตั้งและก็เปิดเผยเป็นสมาชิกก่อนเดบิวต์จริง ซึ่งคาดการณ์ครับว่าจะเป็นศิลปิน เคป๊อปกลุ่มใหม่ของ HYBE Labels นั่นเองครับ ภายใต้การดูแลของ Big Hit Music แต่ก็น่าเสียดายครับที่กลุ่มดังกล่าวนั้นถูกยกเลิกไปในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาครับ แต่ถึงอย่างนั้นนะฮะ แฟนๆ นั้นสามารถเตรียมตัวรอติดตามสมาชิกคนอื่นๆ และก็ผลงานการเดบิวต์ของหนุ่มมากความสามารถคนนี้ไว้ได้เลยนะฮะ กับหนุ่มยอร์ชยงศิลป์นั่นเองครับ เชื่อว่าสมกับการรอคอยแน่นอน และถ้ามีการอัปเดตอย่างไรคมบันเทิงนั้นนะฮะจะรีบนำมาบอกกันแน่นอน
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ